ผู้ใดปรารถนา สุคติโลกสวรรค์ ปรารถนาภพเบื้องสูง ที่เป็นกามภพ ที่เป็น ชั้นทิพย์สมบัติ ปรารถนา การเกิดในชั้น สุคติภูมิ มนุษย์ เทวดากามภพเรียกว่าการจะได้เราเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์ เป็นเทวดากามภพ เราจะต้องมีจิตใจ เป็นผู้ที่รู้จักให้ทานรู้จักเสียสละ เป็นผู้ที่รู้จักรักษาศีล ควบคุมสำรวมระวังทางอายตนะ ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นี่เรียกว่าเหตุปัจจัยในการที่เราจะได้มาเกิดในภพสุคติภูมิคือมนุษย์และเทวดาเพราะฉะนั้นผู้ใด ไม่อยากที่จะหมุนเวียนตัวเองตกต่ำ ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเองไปทุกข์ ยากลำบากอยู่ในอบายภูมิ ไม่อยากที่จะทำให้ตัวเอง ต้องกลับไปชดใช้กรรมอยู่ในภพเบื้องล่างนรก อสูรกายเปรตวิสัยสัตว์เดรัจฉาน ก็จงเป็นผู้รู้จักให้ทานรู้จักเสียสละ รู้จักละรู้จักปล่อยรู้จักวาง ในการทำบาปทำกรรม คือเพียรละบาปเพียรเจริญกุศลเรียกว่าเพียร <coughs> รักษาศีลคือเพียรเจริญกุศลคือการไม่ ทำบาปทำกรรมคือการไม่สร้างบาปเพียรเสียสละบาปเพียรสร้างบุญนี่เรียกว่าทานก็คือการเสียสละ ศีลก็คือการสร้างความดี ในการไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นทานศีล จะได้ไปเกิดในภพ มนุษย์และเทวดากามภพนี่เรียกว่าเป็นเป็นปฏิปทาเป็นหนทางเป็นหลักการปฏิบัติที่จะทำให้เราได้ไปเกิดในภพเบื้องสูงสุคติภูมิ เราจะต้องมีการให้การเสียสละการละสิ่งที่มันมีโทษสิ่งที่มันทำให้ตัวเองลุ่มหลงมัวเมา การที่เราจะให้ผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นด้วยการเสียสละทรัพย์สินเงินทองข้าวของในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราได้เราจะต้องรู้จักเสียสละแบ่งปัน ให้คนที่ลำบากกว่าเรา ให้คนที่เขาไม่มีเหมือนเรา เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ <coughs> ด้วยการให้การเสียสละตามเหตุตามปัจจัยใน ความเหมาะสมในความเป็นไปได้ในความพอมีพอเป็นตามเหตุตามปัจจัยตามบุญวาสนาบารมี <coughs> การรักษาศีลก็ ควบคุมสำรวมระวังไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยทางกายทางวาจาทางใจ ไม่คิด เบียดเบียนเพราะการคิดเบียดเบียนเป็นหนทางที่ผิดเป็นหนทางที่ไม่ถูกอย่างมากเพราะฉะนั้นความคิดที่ถูกก็คือคิดออกจากกามคิดออกจากโลภโกรธหลงคิดออกจากความพยาบาทเบียดเบียนเพราะฉะนั้น ผู้ใดที่มีความปรารถนาในสุคติภูมิมนุษย์โลก และโลกสวรรค์เทวดากามภพก็ควรที่จะให้เสียสละรักษาศีลควบคุมสำรวมระวังมันจะเป็นหนทางเป็นหลักการที่จะทำให้เราไม่ตกต่ำไป สู่ในภพเบื้องล่างภพเบื้องต่ำแต่ถ้าปรารถนาไปพระนิพพานจะต้องมีสมาธิสติปัญญาเรียกว่าหนทางหลักการที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากภพเบื้องล่างภพเบื้องต่ำได้อย่างเด็ดขาดอย่างไม่หมุนวนเวียนกลับไปในเกิดในภพอบายภูมิคือไม่กลับไปเกิดในนรก อสุรกายเปรตวิสัยและกลับ ไม่กลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราจะต้องเจริญสมาธิสติและปัญญาให้มันเป็นมหาสมาธิให้เป็นสัมมาสมาธิมหาสติสัมมาสติและมหาปัญญาและสัมมาปัญญาคือการเห็นสัจธรรมอย่างถูกต้องเรียกว่าเราจะต้องเจริญสมาธิสติปัญญา เพื่อที่จะได้ไม่หมุนวนเวียนกลับไปเกิดในภพเบื้องล่างภพเบื้องต่ำจะได้เป็นพระอริยบุคคลผู้ปล่อยวางในขันธ์ห้าปล่อยวางในการหมุนวนเวียนอยู่ในโลกเป็นผู้ที่ปล่อยวางกระแสโลกเข้าสู่กระแสธรรมเรียกว่าเป็นพระอริยบุคคลพระผู้ประเสริฐในพระพุทธศาสนาไม่ยึดมั่นยึดติดในลาภในยศในสุขในสรรเสริญแบบโลกโลกไม่หลงไหลหรือในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสกายอารมณ์สัมผัสถ้าจะมีจะได้ก็ให้มีให้มันได้อยู่ในศีลในธรรม เพราะฉะนั้น ถ้าเราเจริญสมาธิสติปัญญาเราจะได้จะมีอะไรเราก็จะตั้งอยู่ในศีลในธรรมเราจะตั้งอยู่ในความถูกต้องทั้งกายทั้งใจทั้งจิตของเรามันจะอยู่ในความถูกต้องถึงจะมีทรัพย์สมบัติมากมายแต่ถ้าเราได้มาด้วยความไม่เบียดเบียนมันเรียกว่าการได้มาโดยชอบมันไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมเรียกว่ามันเป็นหนทางเป็นหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องถึงจะเป็นพระอริยบุคคลถึงจะครองเย้าครองเรือนอยู่แต่ยังมีทรัพย์มีสมบัติอยู่แต่เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความชอบนี่เรียกว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติมันเป็นผลพลอยได้จากบุญกุศลที่เราเคยสร้างไว้ แต่เราไม่ได้มาได้มาด้วยความเบียดเบียนด้วยมาด้วยทำให้กันที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มันถึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะสนับสนุนเรา ให้เราได้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นเพราะผู้ที่เป็นอริยบุคคล มันมีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในตัวมันมีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ไม่สามารถเป็นอริยบุคคลได้ก็ไม่สามารถเกิดในภพเบื้องสูงที่หลุดพ้นจากภพเบื้องล่างเบื้องต่ำได้เพราะฉะนั้นอยากเกิดในสุคติโลกสวรรค์ในมนุษย์โลกสวรรค์ก็จะต้องทานศีล อยู่ในขั้นของทานอยู่ในขั้นของศีล ถ้าเรามีแค่ทานมีแค่ศีลถึงเราจะเสียสละออกมาบวชมารักษาศีลแต่ถ้าเราไม่ได้สมาธิสติปัญญามันก็ยังอยู่ในชั้นกามภพมันอยู่ในชั้นสุคติ โลกสวรรค์ถึงเราจะรักษาศีลถึงเราจะเสียสละเย่าเยือนออกมาบวชแต่ถ้าเรายังมัวหลงไหลอยู่กับลาภกับยศ มีแค่ศีลคุ้มครองตัวเองให้พอได้อยู่ได้กินในเพศสมณะเพศของนักบวช แต่มันก็ยังไม่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากภพเบื้องล่างเบื้องต่ำไปได้ ถ้าเราจะพ้นไปจากภพเบื้องล่างเบื้องต่ำ เราจะต้องเจริญสมาธิสติปัญญาเห็นการเกิดการดับอย่างแท้จริงทำให้มันเกิดยถาภูตญาณทัศนะคือการเห็นสัจธรรมทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริงตามที่เป็นจริงอย่างถูกต้องจะต้องเห็นทั้งมืดทั้งสว่างทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งได้ทั้งมีทั้งไม่ได้ทั้งไม่มีทั้งอดทั้งอิ่มทั้งหิวทั้งได้ตามความปรารถนาและไม่ได้ตามความปรารถนานี่เรียกว่าการที่เราจะเกิดยถาภูตญาณคือการเห็นสัจธรรมตามความเป็นจริงจะต้องเห็นแบบนี้เห็นโลกทั้งสองด้านเห็นการเกิดการตายเห็นการเวียนว่ายตายเกิดเห็นการสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็จะมีความดับไปเป็นธรรมดาเห็นการอาศัยกันเกิดเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้มันจึงเกิดตามมาเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้นตามมาเมื่อสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนี่เรียกว่าเราจะต้องเห็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและสายดับ เป็น <coughs> เหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันไปนี่เรียกว่าเราจะต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงอย่างถูกต้อง สมาธิสติปัญญาจะต้องมีความตั้งมั่นและมีการระลึกรู้ตัวอย่างถูกต้องในการ ระลึกถึงความตายความดับระลึกถึงการเกิดการดับของสิ่งปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาระลึกถึงดีถึงชั่วถึงถูกถึงผิดถึงคุณถึงโทษถึงเหตุถึงผลถึงประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์อยู่ตลอดเวลาทั้งภายในและกับภายนอกเรียกว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิสติปัญญา เกิดเป็นอริยบุคคลในชั้นโลกุตระเพราะฉะนั้นทานศีลได้อยู่ในแค่โลกของกามสุขคือมนุษย์สวรรค์ แต่ถ้าสมาธิสติปัญญาก็จะได้อยู่ในชั้นอริยบุคคลชั้นโลกุตระชั้นเทวดารูปภพเรียกว่าเป็นผู้ที่รู้โลกนี้อย่างเข้าใจเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง